คุณผู้ชมวันนี้วันสิ้นปี 31 ธันวาคม 2568 เป็นโอกาสดีนะคะที่ทีมงานรายการเรื่องดีๆทั่วไทยของเราได้รวบรวมสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งฝีมือคนไทยที่รายการของเราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะรับรองว่าแต่ละผลงานที่รวบรวมมานี่เนี่ย Amazing แน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่าแต่จะมีผลงานอะไรบ้างดีๆพร้อมไล่เรียงให้ฟังค่ะ เริ่มต้นด้วยผลงานชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม ขึ้นแท่นเป็นผลงานหนึ่งเดียวในโลกนะคะเป็นบ้านเงินประดาพรอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะโชว์ผลงานซอฟต์พาวเวอร์สุดวิจิตรสวยงามอันล้ำค่าเป็นองค์พระธาตุพนมจำลองฝีมือผลงานแฮนด์เมดขึ้นรูปแกะสลักลวดลายด้วยงานฝีมือในทุกขั้นตอนจากช่างเครื่องเงินโบราณเราจะเห็นนะคะว่าผลงานชิ้นนี้แม้จะเป็นผลงานจำลองแต่เสมือนจริงทุกจุดทุกลวดลายสื่อถึงพลังแห่งความศรัทธาถ่ายทอดออกมาเป็นเครื่องเงินเพิ่มมูลค่าเป็นของฝากมงคลเสริมบารมีค่ะ โดยทางร้านนะคะนำเงินแท้ 100% นะคะนำมาขึ้นรูปเป็นองค์พระธาตุพนมจำลองค่ะเป็นผลงานแฮนด์เมดขึ้นรูปด้วยงานฝีมือทั้งหมดตั้งแต่การออกแบบถอดแบบเสมือนจริงมากๆนะคะมีการย่อสัดส่วนลวดลายทุกมุมมองสมจริงทุกอย่าง ความสูงจากฐานถึงยอด 29 นิ้วฐานสี่เหลี่ยมด้านละ 19 นิ้วรวมน้ำหนักเงิน 3,300 กรัมหรือ 3 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ ทุกลวดลายเน้นเสมือนองค์จริงทุกจุดนะคะใช้เวลาขึ้นรูปแกะสลักตอกลวดลายด้วยงานฝีมือนานกว่า 3 เดือนตีมูลค่าเป็นเงินทั้งสิ้น 590,000 บาทค่ะ
เนี่ยทำแบบเหมือนที่เราทำอ่ะคล้ายๆทำในท่านี้เฉยๆ
มาต่อกันอีกหนึ่งผลงานนะคะเป็นศาลพระภูมิสแตนเลสค่ะคุณผู้ชมที่มาพร้อมกับความแวววาวสะท้อนแสงคล้ายกระจกเงาเป็นไอเดียสุดเจ๋งของนายสมบูรณ์แก้วสื่อเป็นช่างสแตนเลสวัย 48 ปีและเป็นชาวตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองของจังหวัดพะเยาค่ะที่ต้องบอกว่าตรงตามยุคสมัยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าสแตนเลสนะคะเป็นวัสดุที่ทนทานอย่างที่เราทราบกันดีมาเชื่อมต่อจนออกมาเป็นศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่แต่ยังคงโครงสร้างและสัญลักษณ์สำคัญตามความเชื่อไว้อย่างครบถ้วน อีกทั้งสแตนเลสนะคะมีจุดเด่นในเรื่องของความสะอาดทนแดดทนฝนไม่ขึ้นสนิมดูแลรักษาง่ายสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่เน้นถึงความเรียบง่ายแต่ยังคงยึดมั่นในจารีตประเพณีเอาไว้ นายสมบูรณ์นะคะเขารับผลิตศาลเจ้าที่สแตนเลสตามออเดอร์และแบบที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ทำเอาไว้นะคะซึ่งราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะคะเน้นทำตามออเดอร์และแบบที่ลูกค้าสั่งมาเท่านั้นค่ะ ส่วนคุณผู้ชมล่องใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปักใต้บ้านเรานะนี่เลยนะคะกระเป๋าสีแดงใบงามใบนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า
ธรรมดาธรรมดาแต่ที่ตัวเนี้ย
ทำมาจาก หางประทัด
ที่คำว่าสีชนอ่ะ
ซึ่งเป็นหางประทัดแก้บน
ทำให้ มันว้าวอ่ะ
จากวัดเจดีย์นะคะหรือที่รู้จักกันในชื่อวัดไอ้ไข่นั่นเองนะคะ
เมื่อก่อนเราชาวบ้านทำกา คิวไปลูกนึง
ทั้งหมดก็เป็นฝีมือของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักสิ่งแวดล้อมบ้านเขาทรายตำบลเปลี่ยนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่ได้นำเอาวัสดุแก้บนจากความสำเร็จของผู้คนที่มีความศรัทธาต่อไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์
พับตามขนาดที่ต้องการ
นำมาต่อยอดเป็นกระเป๋าใบงามสีส้มสีแดงสดๆแบบนี้แต่ละใบนะคะก็มีการต่อลวดลายและตัวอักษร
ความกว้างประมาณเซนครึ่ง ความยาว พอพับเสร็จ
ที่ไม่เหมือนกันด้วยคุณผู้ชม
ครึ่งความยาวประมาณ 6 เซน
และสำหรับกระเป๋าหนึ่งใบนะคะเขาจะใช้หางประทัด
อันเล็กๆแล้วเราก็พับเป็นทำ
ที่ผ่านการขอพรความสำเร็จสมหวังจำนวน
เป็นอันเล็กๆ
999 ชิ้นเรียกได้ว่าเป็นการรวมความสำเร็จแต่ละชิ้นรวมเป็นพันล้านหมื่นล้าน
ซึ่งถ้าเราอยากให้เป็นลาย
หลายร้อยชิ้นมารวมเป็นกระเป๋าหนึ่งใบใช่ไหมคะ
เนี่ยมันมีลาย เนี่ย มันมีลาย
ความหมายเหล่านี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็จะมีส่วนในการส่งเสริมมูลค่าเดิมให้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีแต่ราคากระเป๋าจริงๆมูลค่าอยู่ที่
ซึ่งเราพับตามลายเลย ไม่เหมือนเดิมค่ะ
หลักพันบาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันอีกหนึ่งผลงานนะคะนี่เลยคุณผู้ชมพวงหรีดชุดนักเรียนนะคะมีทั้งนักเรียนชายชุดนักเรียนหญิงด้วยนะคะเป็นแนวคิดลดขยะสร้างประโยชน์ของพระครูเกษมกิติโสพลหรืออาจารย์จ่อยนะคะท่านเป็นเจ้าคณะตำบลพลูตาหลวงค่ะแล้วก็ท่านยังเป็นเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตวัดนอกตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีด้วยค่ะซึ่งทางวัดนะคะขอความร่วมมือเจ้าภาพงานศพนะคะว่าจะไม่รับพวงหรีดดอกไม้สดหรือแห้งอีกต่อไปแต่ยังเปิดโอกาสให้เจ้าภาพสามารถจัดดอกไม้ในพิธีได้ตามความประสงค์โดยทางวัดขอความร่วมมือให้เปลี่ยนมาใช้พวงหรีดข้าวสารเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนนะคะในส่วนของพวงหรีดชุดนักเรียนนะคะทางวัดก็ได้นำไปมอบให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่ต่อไปด้วยละค่ะ ผลงานชิ้นที่ 5 นะคะคุณผู้ชมมาพร้อมกับภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะนี่ได้รังสรรค์เสื่อกกนวดฝ่าเท้าค่ะฝีมือของชาวบ้านจากวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์จากสารเส้นกกเหล่าพัฒนาอำเภอนาว่าของจังหวัดนครพนมเนี่ยนี่กำลังย่ำไปแล้วนะคะเป็นการนวดเท้าไปในตัวนะคะเกิดจากการผสมผสานภูมิปัญญาชาวบ้านกับนวัตกรรมเพื่อสุขภาพเข้าด้วยกันค่ะทำให้กลายมาเป็นเสื่อกกจากสารผืนวงกลมเนี่ยที่ได้ออกแบบลวดลายนำมาพันเป็นเกลียวให้เส้นใหญ่สีสันสวยงามนะคะมีคุณสมบัติพิเศษนะคะเป็นที่เดินนวดฝ่าเท้าค่ะก็ถือเป็นการคลายเครียดนะคะหรือใครจะสามารถนำไปตกแต่งบ้านตามอาคารต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนราคานะคะเขาจะคิดเป็นตารางเมตรนะคะคุณผู้ชมตารางเมตรละประมาณ
เลยพี่หน่อย ไม่ต้องวนกว้างวนเฉพาะข้างในอ่า
10,000 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นผืนใหญ่หน่อยขนาดประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง3 เมตรราคาก็จะสูงขึ้นมาตามขนาดนะคะ
เป็นเสื่อนวดเนาะ
อยู่ที่ผืนละ
อันนี้เป็นแนวคิดมาจากใส่ครับ
30,000 บาทนะคะ หรือใครสนใจ
แม่เป็นคนออกแบบมันบอก
ก็สามารถจะสั่งผลิตได้ตามขนาดที่ต้องการได้เช่นเดียวกันนะคะและนี่ก็คือภูมิปัญญาในการรังสรรค์เสื่อกกนวดฝ่าเท้าของวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์จักสานเส้นกกเหล่าพัฒนาอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ
หรือว่าเป็นภูมิปัญญา อ๋อเป็นภูมิปัญญาเนาะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ